สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูเก๋สเตชัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ หน้าเด็กกว่าอายุจริงบ่งบอกอะไรเราได้บ้าง คุณเคยไหมล่ะคะ ที่คุณเคยเจอใครบางคน แล้วคุณรู้สึกทึ่งว่า โห คนนี้อายุเท่านี้แล้วเหรอ ทำไมเขาดูหน้าเด็กขนาดนี้ หรือบางทีคุณเองก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ถูกทักอยู่แบบนี้บ่อยๆ ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าในสังคมยุคปัจจุบันที่ต่างคนต่างก็พยายามที่จะชะลอวัย พยายามที่จะทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ การที่ใครบางคนมีใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ ดูที่หน้าเด็กกว่าอายุจริง มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของกรรมพันธุ์ ไม่ใช่แค่การดูแลผิวพรรณเพียงอย่างเดียว แต่คุณรู้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับสัญญาณค่ะ สัญญาณที่บ่งบอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ทัศนคติ และก็การใช้ชีวิตของคนคนนั้นค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมาเจาะลึกในมิติที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของคนที่หน้าเด็ก ของคนที่หน้าตาอ่อนเยาว์ค่ะ ว่ามันบอกอะไรได้บ้าง มันซ่อนเคล็ดลับอะไรเอาไว้เบื้องหลัง และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะสามารถนำความลับเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ยังไง เพื่อไม่ให้เพียงแค่ดูดีขึ้น แต่ยังใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะดำดิ่งไปกับการถอดรหัสความลับของความอ่อนเยาว์ที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของผิวพรรณ แต่มันคือเรื่องของจิตวิญญาณและการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดค่ะ ถอดรหัสความอ่อนเยาว์สิ่งแรกที่บอกเราได้นั่นก็คือ การที่เราดูเด็กกว่าอายุจริงมันสะท้อนถึงบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในไลฟ์สไตล์ ในทัศนคติและในการดูแลตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง สุขภาพกายที่แข็งแรงออกมาจากภายใน ใบหน้าที่อ่อนเยาว์เป็นกระจกสะท้อนถึงสุขภาพกายที่ดีจากภายในของคุณค่ะ คนที่เขาดูแลสุขภาพดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกาย และการพักผ่อนที่เพียงพอ ร่างกายจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เซลล์ต่างๆจะได้รับการฟื้นฟูเป็นอย่างดีเยี่ยม และส่งผลให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสและดูอ่อนเยาว์ อาหารการกิน คนที่ดูเด็กลงมักจะใส่ใจในเรื่องโภชนาการ หลีกเลี่ยงเมนูที่เป็นอาหารแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไขมันทราน และก็หันมารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผัก ผลไม้ ธัญพืช และก็โปรตีนที่มีคุณภาพในสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ การที่คุณได้รับสารอาหารครบถ้วน ช่วยให้การอักเสบในร่างกายดีขึ้น และที่สำคัญก็เสริมสร้างคอลลาเจนให้ด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของการกิน คุณยังต้องออกกำลังกายด้วย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ทำให้ผิวได้รับออกซิเจน และก็สารอาหารมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียด สร้างกล้ามเนื้อ และก็ทำให้ร่างกายกระชับและดูอ่อนเยาว์ค่ะ สิ่งสุดท้ายที่สำคัญก็คือการนอนหลับที่มีคุณภาพ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราไม่เสื่อมโทรม ถ้าคุณนอนไม่พอคุณก็จะแก่ร่างกายเสื่อมวัย คนที่ดูเด็กลงเขามักจะให้ความสำคัญกับการนอน เขานอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองเต็มที่ ข้อที่สอง สุขภาพจิตที่สมดุลและพลังงานบวก ความเครียด ความกังวล และอารมณ์ลบต่างๆ ล้วนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราแก่เร็ว คนที่เขาดูเด็กกว่าอายุจริง เขาจะให้ความสำคัญกับสุขภาพที่สมดุล พวกเขาจะจัดการวิธีการที่แบบว่าไม่ให้ตัวเองเครียด ไม่ให้ตัวเองคิดมาก เขาจะมองโลกแบบใหม่ เขาจะมีทัศนคติเชิงบวก และเขามีพลังงานที่ดีแผ่ออกมาค่ะ การจัดการหรือว่าการควบคุมความเครียด พวกเขาจะมีวิธีจัดการแบบมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น ฝึกควบคุมอารมณ์ ฝึกสมาธิ ฝึกโยคะ หรือทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ จะทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ช่วยอยู่ในระดับที่สมดุลและชะลอความเสื่อมของวัยได้ค่ะ ทัศนคติเชิงบวกเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการมองโลกในแง่ดี การยอมรับในสิ่งที่เป็น และการให้อภัย ล้วนส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกาย คนที่มีพลังงานบวก มักจะมีรอยยิ้มบนใบหน้า ซึ่งทำให้ดูสดใสและอ่อนวัยขึ้น การหัวเราะก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ การหัวเราะเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีเลยล่ะค่ะ การหัวเราะช่วยลดความเครียด เพิ่มการไหลเวียนโลหิต และยังกระตุ้นการสร้างเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและจิตใจเบิกบานค่ะ ข้อที่สาม การเรียนรู้และการเปิดรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อค่ะ ยิ่งคุณใช้ก็จะยิ่งแข็งแรง คนที่ดูอ่อนเยาว์ เขามักจะเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ พวกเขามีความสนใจสิ่งใหม่ตลอดเวลา พวกเขาชอบที่จะพัฒนาตนเองและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้สมองกระฉับกระเฉง และจิตใจกระตือรือร้นอยู่เสมอค่ะ ความอยากรู้อยากเห็นทำให้พวกเขาไม่หยุดตั้งคำถาม พวกเขาไม่เคยหยุดที่จะคิดค้นหาคำตอบ ไม่เคยหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาทักษะ ไม่เคยหยุดที่จะกระตุ้นสมองของตัวเองให้ทำงานอยู่เสมอ และสิ่งนี้แหละค่ะ มันก็เลยช่วยชะลอความเสื่อมและความถดถอยของเซลล์ประสาทได้ด้วยนะคะ การที่คุณรู้จักเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ จะทำให้กล้าและออกจากคอมฟอร์ตโซนได้ คุณลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ลองเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป ลองพบปะผู้คนหลากหลาย ลองเปิดรับประสบการณ์ใหม่ที่ช่วยให้ชีวิตมีสีสันและจิตใจของคุณสดชื่นขึ้น การมีความคิดสร้างสรรค์ก็จะช่วยให้คุณสามารถแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้สมองของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาอยู่เสมอค่ะ ข้อที่สี่ การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี แน่นอนว่าเรื่องของการดูแลตัวเอง ทั้งภายนอกและภายในก็สำคัญไม่แพ้กัน คนที่เขาดูเด็กกว่าอายุจริง เขามักจะดูแลผิวพรรณ ดูแลรูปลักษณ์ภายนอกอย่างสม่ำเสมอ และก็ทำอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ ไม่ได้หมายถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพงเสมอไป แต่มันคือการเข้าใจผิวของตัวเอง และก็เลือกใช้ในสิ่งที่เหมาะสม ผลิตภัณฑ์บางตัวเหมาะกับบางคน เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พวกเขาจะรู้จักสภาพผิวของตัวเอง เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ทั้งครีมกันแดด มอยเจอไรเซอร์ เซรั่ม หรือผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อการต้านอนุมูลอิสระค่ะ นอกจากนี้การป้องกันแสงแดดก็สำคัญ เพราะว่าแสงแดดนี่แหละเป็นตัวทำให้คนเราแก่ได้ง่าย คนที่ดูแลผิวพรรณตัวเองเขาจะให้ความสำคัญกับการทาครีมกันแดด เขาจะใช้อย่างสม่ำเสมอ แม้ในบางวันอากาศครึ้มๆ คุณอาจจะคิดว่าไม่ต้องทาก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณต้องใช้ครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอค่ะ นอกจากนี้การบำรุงจากภายในก็สำคัญนะคะ นอกจากจะทาครีมแล้ว คุณควรจะกินวิตามินอาหารเสริมที่ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มเติมคอลลาเจน คุณต้องทำให้คุณเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่ห้า ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและเปี่ยมไปด้วยความรัก มนุษย์เป็นสัตว์โลกนะคะ ดังนั้นการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อน หรือว่าคนที่รัก ล้วนส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกาย การอยู่ท่ามกลางความรัก ท่ามกลางการสนับสนุน การดูแลเอาใจใส่ จะช่วยให้เรามีความสุขและดูอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกค่ะ ความรักและการสนับสนุน ถ้าคุณได้รับความรักจากคนรอบข้าง จะทำให้คุณลดความเครียด แล้วสร้างความสุขในใจคุณได้ด้วย การมีคนคอยรับฟังและเป็นกำลังใจในวันที่คุณเผชิญปัญหา จะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันในจิตใจของคุณค่ะ การให้และการรับ คุณต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม คุณให้อะไรได้บ้าง อย่างเช่นให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้การแบ่งปันสิ่งดีๆกับผู้อื่น มันล้วนทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมและเติมเต็มหัวใจ ทำให้คุณมีพลังงานบวกอยู่เสมอ และที่สำคัญอย่าลืมหลีกเลี่ยงจากคน toxic คนที่ดูเป็นพิษ คนที่จะทำให้คุณเครียด คนที่เขาดูอ่อนเยาว์เขามักจะรักษาระยะห่างจากคนเหล่านี้ค่ะ พวกเขาจะไม่อยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเศร้า แย่ และวิตกกังวล พวกเขาเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นมันบั่นทอนพลังงาน มันทำให้ความสุขลดน้อยหายไปได้ในทุกๆวัน พวกเขาจะพาตัวเองออกมาค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า คุณสามารถสร้างความอ่อนเยาว์ในแบบของคุณเองได้ เคล็ดลับสู่ชีวิตที่มีความสุข เมื่อคุณรู้แล้ว คุณสามารถถอดรหัสลับของความอ่อนเยาว์ได้ ทีนี้ลองมาดูว่าถ้าคุณอยากจะนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตของคุณ ไม่เพียงแค่คุณจะดูดีขึ้น แต่ชีวิตของคุณยังจะได้ใช้แบบมีคุณภาพและมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นจากข้างในเสมอ จำไว้ว่าความอ่อนเยาว์ที่แท้จริงเริ่มต้นจากสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะคะ ต้องควบคู่กันไป ลองเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น ดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวันจะช่วยให้ผิวของคุณชุ่มชื้น และระบบต่างๆในร่างกายจะทำงานได้ดีค่ะ การกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เน้นกินผักผลไม้ ลดพวกอาหารแปรรูป ลดน้ำตาลให้ได้ ออกกำลังกายเบาๆ วันหนึ่ง สิบห้าถึงสามสิบ นาที เอาเท่าที่คุณไหว และอย่าลืมจัดการความเครียด หาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ มองไปดูธรรมชาติ ผ่อนคลาย หายใจลึกๆ หรือว่าทำกิจกรรมนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ข้อที่สอง คุณต้องพัฒนาทัศนคติแห่งการเติบโต พูดง่ายๆก็คือ growth mindset นั่นแหละค่ะ คนที่เขาดูเด็กลง เขาจะมีทัศนคติแบบ growth mindset คือเขาเชื่อว่าตัวเองสามารถเรียนรู้ได้ พัฒนาได้ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ การเรียนในสิ่งที่คุณพัฒนาสมอง ทำให้ตัวเองกระฉับกระเฉง ทำให้คุณรู้ในสิ่งที่ควรรู้ และคุณก็จะอ่อนเยาว์ลงจากภายในค่ะ การเปิดใจเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ และให้คุณมองทุกอย่างเป็นความท้าทาย เป็นโอกาสที่ดี จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่าย และการพัฒนาตนเองนี่แหละค่ะที่ทำให้คนเราหน้าเด็ก ข้อที่สาม สร้างความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม คุณต้องลงทุนในความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง คุณต้องให้เวลากับคุณภาพของครอบครัว เพื่อน และก็คนที่คุณรัก กัลยาณมิตร อยู่รายล้อมรอบตัวคุณไปหมด คุณอย่าลืมที่จะให้เวลาแสดงความรักความห่วงใยสนับสนุนซึ่งกันและกันกับพวกเขานะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่จะสร้างความสุข สร้างพลังงานเชิงบวกให้กับชีวิตของคนเรา การสื่อสารอย่างเปิดเผย มีอะไรรับฟังกันพูดคุยกันตรงไปตรงมา ให้กำลังใจกันสนับสนุนกัน ให้อภัยกันหากใครสักคนทำผิด เรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่นแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะให้อภัยตัวเองให้เป็นเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สี่ ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยความงาม แต่มันคือการให้รางวัลตัวเอง มันคือการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ส่งผลต่อความมั่นใจของคุณ ถ้าคุณมั่นใจจากภายในมันจะแสดงออกมาทางบุคลิกภายนอกได้ดีเลยล่ะค่ะ อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองภายนอกด้วยเช่นเดียวกัน เช่นทาครีมกันแดดทุกวัน บำรุงสภาพผิวของคุณให้ดีเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทำกิจกรรมที่ชอบ การได้อยู่กับสิ่งที่รักจะยิ่งทำให้คุณมีความสุข และข้อที่ห้า อยู่กับปัจจุบันและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆค่ะ คนที่มีความสุขเขามักจะดูอ่อนเยาว์ เพราะพวกเขาไม่ได้จมอยู่กับอดีต พวกเขาไม่ได้กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่พวกเขาสามารถอยู่กับความสุขได้ในชีวิตประจำวัน คุณเองก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสติ การช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ สิ่งนั้นมันคือสุดยอดที่สุดแล้ว การที่คุณรู้จักชื่นชมสิ่งรอบตัว หาเวลาชมธรรมชาติ หาเวลาอยู่กับคนรอบตัวให้มีความสุข อาจจะแค่ทำอาหารกินร่วมกัน อาจจะแค่ออกกำลังกายด้วยกัน อาจจะแค่ปลูกต้นไม้หรือกิจกรรมอะไรก็ตาม ยิ่งคุณมีกิจกรรมที่ทำให้คุณได้หัวเราะบ่อยๆ คุณ คุณปล่อยใจไปกับเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะมันจะทำให้คุณมีความสุขและอายุยืนมากยิ่งขึ้น เห็นหรือยังล่ะคะว่าเมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะเห็นแล้วว่าความอ่อนเยาว์มันคือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดนั่นเอง การที่เราทุกคนหน้าเด็กกว่าอายุจริง มันไม่ใช่แค่เรื่องของพันธุกรรม ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือผลของการใช้ชีวิตของคนเราแต่ละคนอย่างชาญฉลาด มันคือการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ มันคือการเปิดรับการเรียนรู้ มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมันคือการดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้รวมๆกัน มันเลยกลายเป็นความอ่อนเยาว์ค่ะ ความอ่อนเยาว์ที่เปล่งประกายออกมาที่ใบหน้าของคุณ ใบหน้าของคุณที่เด็กกว่าอายุจริง ที่เปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก เห็นหรือยังล่ะคะ คุณเองก็สร้างความอ่อนเยาว์ในแบบของคุณได้ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ ลองใส่ใจสิ่งเล็กๆที่ครูเก๋ได้พูดไปแล้ว แล้วคุณจะพบว่าไม่เพียงแค่คุณจะดูดีขึ้น แต่ชีวิตของคุณจะมีความสุขและเปี่ยมไปด้วยพลังบวกมากขึ้น และถ้าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จค่ะ เราจะพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ และถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ